นะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เจอกับยายตาพาเลาะ Channel อีกแล้วจ้า เป็นเส้นเป็นสายเลยจ้ะ นี่เป็นเส้นเป็นสาย โอ้ยโอ้ย นี่ค่ะ เอาไม่อย่างมา ขาแฝดแฝดอยู่นี่ เป็นเส้นเป็นสายจ้า รวมกันตัดขาจ้ะ พี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ เป็นเส้นเป็นสาย อุ้ยสถานวงการเห็ด โอ้ยได้แต่ดอก เปิดแฟลชหลายสะพอนเป็นมืดๆค่อยลืมเปิดแฟลช ยังจะเสียง ไปต่อจ้าภาษา เฮ้ยเฮียเด้อนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องค่ะเฮียเด้อค่ะเด้อ อมน้ำจ้ะ อมน้ำ ขออนุญาตเอาออก นะคะ หนอนจ้ะ โอ้ยได้แต่ดอก เดี๋ยวเสียเบิ้งฝรั่งเก็บเห็ดด้วยค่ะเด้อ อันนี้คือ เจ้าของสวนเขาเก็บทิ้งไว้ให้ดูเองนะคะเด้อ นี่คือตัวอย่าง ฝรั่งเก็บเห็ด เขาเจ้าก็บ่กบเด้อค่ะเด้อเขาเจ้าตัดคลูคีรีไว้เขาเจ้าก็บ่กบค่ะต่อเขาเจ้าก็อยู่แบบนี้เลยจ้ะ นี่เขาเจ้าตัดตะดอกจุดต่อเพิ่นกระถิ่มไว้จังซี่เลยเพิ่นบ่ได้มานั่งกบเด้อค่ะเด้อไม่ต้องดราม่านะคะ ไม่ต้องดราม่าเรามีเหตุผลที่เราทำเด้อค่ะเด้อ ถ้าขึ้นแบบนี้ ฝรั่งไม่เอา เราเอา แล้วเราก็จะมาตัดขา โอ้ยเสียงท้องยายตาฮ้อง โอ้ย นอนนอน นอนจะนอน ตำตอกันนะ โอ้ย ตำคู่แท้นะคู่แท้สวนเพื่อนนี่แหละ ปาดพี่น้องค่ะ ปาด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  นั่น ปาดสิบ่เสียงดัง ปาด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  เดี๋ยวเราไปหักใส่ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวกำลังว่าจะไปตัดใส่ดอกนั่นกำลังว่าสิว่า เดี๋ยวเอาไปตัดใส่กันค่ะ โพดโพอีกแล้ว แม่ พูพีดีจ้า เอา มาโกนโซโว ก็ตัดให้ผู้ใดเบิ่งฮะ ปฏิว่าเจ้าหันไปอย่างย้ายพุ่นก็คือว่าลืมเบิ่งกล้อง นึกว่ากล้องอยู่ทางนี้ ดอกงามๆนี่สิขาเป็นยังไงเนี่ย เออขาดี ขาดีขาดีหน้าดี แต่ช่วงปลายไม่ค่อยดีแล้ว อุ้ย อันนี้หั่งคัก หนูทำแบบนี้แหละ หนูเดินไปแล้วหนูค่อยเดินกลับหานาง เก็บเลยจ้า จะได้อยู่อ้อมๆกันเนี่ยพี่เก็บไปเลย มาแล้วใช่ไหม มาแล้วใช่ไหม โอ้ยอีหยังมาเตะดอก อยู่กลางทางอะพี่ <laughs> จงเห็ดไว้ให้กันเก็บผัดบ่เห็นซ้ำติ เดี๋ยวเก็บมารวมกันเคลียร์เดียวค่ะ ว่าเราจะได้กี่ดอก เอาเน่าซ้ำ กำลังสิว่าเราจะได้กี่ดอกวะนะ เน่าซ้ำ เน่าจ้อย คุณ ซุ้มหนึ่ง คันฝนตกน้ำกะ จ้า จ้าจ้า อยู่นี่ละ ใช่ละเห็นแวบแวบเพีย แมงเด้อค่ะเด้อ สวยเลือกได้อยู่ พูดนะ เห็ดเขาก็บ่อึด โอ้ยเนาะ ป่าไหนเลือกได้ก็ขอเลือกในเด้อค่ะเด้อ ฮะนะ มันอมน้ำฮะนะมันพุยฮะนะ ก็คือวางเห็ดไว้ไกลตะของแต่บุ โอ้ย ขาอยู่ในดินคักพากัน สนุกกินน้ำ อมไข่อึ้งลึงอยู่ป่านย้ายตา ขึ้นอืดหมด บ่เป็นตะแบกไปน้ำค่ะ นั่น แบกไปให้หนักเนาะ ผู้ชนึงว่าสิได้ เอาไปต้มแล้วก็แกนโอ้ย บ่กินน้ำเด้อค่ะเด้อไปต่อจ้ะ อุลูอีลีเลยจ้ะ เอาไปใส่ตักขาใส่หมูเปล่า หมู อุลูอีลีเลยจ้ะ นะ เอาดอกนี้ก่อนจ้ะ จะสะอ่อนบ่พี่น้องค่ะ แต่ละกลุ่มแต่ละก็เอ้าแม่หยังนี่มางอกมาแงกใต้ดินเจ้า หัน ห่วงขาดอกข่อยหักอีกแล้ว ที่ดอกหนึ่ง เบิ่งเนี่ย เกิดดีหลายเกินว่าแตกขี้ดินแตกมะยะมีย่างกายเห็ด ย่างกายเห็ด มียุงเอา เกือบตำตาเจ้าของหันมา งาไหม โอ้ย โอ้ เว้ากันหยังเนาะ มา เอามา อยู่นี่จ้า อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ อมน้ำเด้อก็ได้ โอ้ย มีแฝดแต่เน่า มีแฝดแต่เน่า เดี๋ยวเราจะไปเก็บมาตัดขารวมกันนะคะ โอ้ย สอ ฮัลละ ฮัลละ นี่ โอ้ พี่วี เก็บแบบใจเย็นๆ อีกแล้วจ้า คิด โอ้ย อมน้ำ โบ้ย เสียงนางงามเฮาคือว่าจั่งซี้ เสียงนางงามเฮาอมน้ำคัก อยู่ลึก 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 แต่ก็ได้เยอะอยู่นะคะ ได้เห็ดที่เต็มตาแล้วพี่น้องค่ะ ขนาดตัดขา คันบ่ตัดนี่ล้นตาแล้วค่ะ ได้บ่นี่ อันในดินนี่คือเป็นบัวบัว โอ้ย เหมือนจะไปผุยน้ำนะ ผู้เจ้า ผู้เจ้าก็กินคักแท้น้ำ หอบเมียหอดทาก ขออนุญาตเก็บไปตัดไปนะคะ มันหนักจ้า เพราะว่า เห็ดอมน้ำหลายหนักขา ขาเน่าพี่น้องค่ะ อมน้ำนะคะ นี่ ถึงหนอนวะนี่ ถึงหนอนถึงทาก โอ้ย เจ้า โอ้ เฮาอยู่นี่ เฮาอยู่หลังตัวนี่ ลุกขึ้นเอิ้นหาหมู่ เรียกว่าข้อยอยู่หลังเจ้านี่สนุก เฮ้ย จุจุอีกแล้วจ้า จุจุอีกแล้วจ้า อึบ เห็ดเยอะ โอ้ตาย ว่าสิว่าเห็ดเยอะจนต้องอันนะ เห็ดเยอะจนได้นิ่งกันเก็บ เห็ดเยอะจนต้องเกี่ยงกันเก็บเด้อค่ะเด้อ นิ่งแปลว่าเกี่ยงเด้อค่ะเด้อ นี่ เอ้า นั่น ห่วงขาดอกหัก นิ่งไปว่าเกี่ยงนะคะ นิ่งกัน นิ่งกัน โอ้ย โอ้ย นั่น คันพุยๆ บัวง่ายๆ นั่น เอาไปก็ไม่เป็นตากินจ้ะ ยายตานี่แหละหนัก เสียงพี่พร เอ้า มีอย่างดอกน้อยเห็ด เสียงช่องตะลุยตะลอน กันอยู่นี่แหละสนะ จะได้ไปพร้อมกัน สิเต็มตาอีกแล้วจ้า อ้อมพุ้นนาอยู่นี่ละข่อยบัดนี้ นี่ค่ะ เออ มานางงาสน โอ้ย ไม่ค่อยมีแรงเลยเนี่ย มันเจ็บ ใบสนแหลมๆ มันน้อย <laughs> ใบสนมันน้อย <laughs> มันเจ็บ อวบงามจ้ะ อมน้ำจ้ะ ไปต่อจ้ะ อ้อมอยู่เลาะนี่ก่อน บ่ได้แล้ว ฟังเสียงพี่น้องค่ะ เอาละไว้นี่ละ ไว้ให้กวางกิน นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ พุ้นดอกหนึ่ง พยายามให้มันได้ <laughs> พยายามให้มันได้ดอกเทิงๆ นำทีเดียว มาเลยจ้ะ มาเก็บกันเลยจ้า เก็บใกล้ๆ จะๆ นะคะนะ เอาดอกไก่ก่อน อึ๊บ เอาดอกไก่ก่อน ขากล้อง ขาบ่จักดี ขาเป๋ ตัดขาเห็ดงับงับกล้องดับ โอ้ย น้องคอยก็เลย อยู่นี่จ้า โอ้ พี่น้องสิบ่เห็นตอนถอน สิว่ายายตามาปลูกไว้ เห็ดหลายเด้อค่ะเด้อ เห็ดหลายจ้า ไม่ต้องแสดง <laughs> นิ่งกันเก็บเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดหลายโพด พุทโธ บักโม บักแตง แตงสั่งแตงโม ก็เฮาสิได้บ่ เพราะว่าขาอวบน้ำมาก อวบน้ำมากค่ะ ได้แต่ดอกเด้อค่ะเด้อ จักได้บ่ได้เด้อ กล้องปิด อยู่ใต้ต้นไม้มันมืด นี่เหลียวบ่เห็น ว่าตอนสิปิดกล้องให้มันแดงไปลอยอยู่พี่น้องค่ะ คันบ่ได้ตอนเก็บก็สิได้ตอนตัดนี่แหละเด้อ มาดูว่าเราจะได้อะไรไหม โอ้ย อมน้ำค่ะ ผุยผุยเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาต เพราะว่าเต็มตาแล้วด้วย เอาไปก็หนักจ้ะ กินไม่ได้ เบิ่งแน่ คลิปนี้ก็สิขอล่ำขอลายางออกไปเด้อค่ะ คันมีก็ได้เก็บให้กันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ โชคดีมีเงินใช้รวยๆ สุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องจัสมินพาเพลินนำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ